ร้อยเรื่องไทยแลนด์ ปางอุ๋งจังหวัดแม่ฮ่องสอน หรือโครงการพระราชดำริปางตอง2มีลักษณะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่บนยอดเขาสูง ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการช่วยพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎร และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่โดยรอบ ปัจจุบันปางอุ๋งได้เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวได้เข้าชมธรรมชาติท่ามกลางสายหมอกพร้อมสัมผัสอากาศหนาวในยามเช้า และด้วยความสวยงามที่เหมือนอยู่ต่างประเทศนี้เองทำให้ที่นี่ได้รับการขนานนามว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์